อ่ะนะคะ เดี๋ยวลุงขอเท้าความนิดนึงนะคะ จากวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งมีข่าว Non-Farm เนาะ ก็มีทั้งคนได้กำไรและมีคนขาดทุนนะคะ แต่ว่าลุงเสียใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มีนักเรียนของตัวเองนั่นแหละ ที่ได้กำไรมาทั้งสัปดาห์เลยนะคะ เขาทำกำไรได้ประมาณ สามร้อย กว่าเหรียญ ทีนี้เขาก็บอกลุงตั้งแต่ก่อนข่าวจะออกแล้วล่ะว่า กำไรตรงเนี้ยเดี๋ยววันศุกร์เขาจะถอนไปซื้อของนะคะ เพราะว่าเป็นกำไรเนาะ เขา plan ไว้แล้วเขาจะซื้อนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ มาเจอข่าว Non-Farm นะคะ เขาตั้ง เอส แอล ไว้แล้ว แต่ว่ามันเกิด slippage นะคะ มันก็เลยทำให้กำไรที่เขา plan เอาไว้จะไปซื้อของเนี่ย โดนกินเข้าไปนะคะ ก็คือตลาดเอาคืนนะคะ ลุงก็เลยว่า อ่ะ โอเค แล้วจะมีอีกหลายคนที่เป็นในลักษณะแบบนี้ กราฟมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆ แต่เราต้องจำนะคะ ถ้าเราไม่จำเราเราจะโดนแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆนะคะ เหมือนเราทำงานฟรี ลุงก็เลยบอกเขาไปว่า อ่ะ เดี๋ยวมาฟังพร้อมกันนะคะ ลุงจะอัดเป็นวิดีโอ แล้วเราฟังพร้อมกันนะคะ จริงๆแล้วลุงพูดหลายครั้งแล้วนะ ในช่อง YouTube นะคะ แต่แต่ก็คงคงเป็นวิดีโอเก่าเนาะ ไม่เข้าไปดูกันเนาะ อ่ะ มาดูแล้วกันนะคะ ทีนี้นะคะ อันดับแรกเลยในการเทรดชนข่าวหรือเทรดก่อนข่าว การถือออเดอร์ก่อนข่าว หมายความว่าเรามีความประสงค์ที่จะชนข่าว นะคะ อ่ะ มาดูนะคะ อันดับแรกเลยคุณบริหารจัดการก่อนนะคะ คุณสามารถ ยอมเสี่ยง ยอมเสีย ยอมขายขาดทุน ยอมรับความเจ็บปวดได้เท่าไหร่ สมมุติเรายอมรับความเจ็บปวดได้หนึ่งร้อยเหรียญนะคะ พอร์ตของเรามีเท่าไหร่ สมมุติมี ห้าพัน เหรียญ ดังนั้นเนี่ย เวลาคุณตั้ง เอส แอล น่ะ คุณเสียได้หนึ่งร้อย มันจะลากนะคะ มันจะลากไปประมาณ สามร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเราจะไม่สูญเสียหนึ่งร้อยเหรียญ แต่เราจะเสียมากกว่าที่เรายอมรับความเจ็บปวดได้ พอจะเข้าใจเนาะ เวลา เวลามันเกิด อ่ะ slippage หรือมันเกิด spread ที่มันถ่างอะนะคะ เราจะเสียเยอะกว่านั้น ดังนั้นวิธีการของลุงก็คือ การโยกเงินออกจากบัญชีให้หมด แบ่งไว้สองบัญชีก็ได้ค่ะ ไม้หนึ่งกับไม้สอง ที่เหลือเอาออกจาก ระบบให้หมดนะคะ อ่ะ ดูนะ ไม้ที่หนึ่งเนี่ยนะคะ มาดูจังหวะการเข้าเทรด trade setup ของเราก็คือ ถ้าเราจะ buy จะต้องมีสามเขียว หนึ่งแท่งเทียนเขียวยืนอยู่บนเส้นสีเขียวแล้วก็ด้านล่างก็เขียวนะคะ ถ้าสมมุติว่าบริเวณนี้มันเขียวเนาะ เรายังไม่เห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ ตอนนั้นนะคะ เราเห็นแค่เขียวๆตรงเนี้ยนะคะ เราก็เข้าออเดอร์ ทีนี้เราเข้าออเดอร์นะคะ ในจังหวะข่าวเนี่ยเราจะตั้ง เอส แอล กันที่สามร้อยจุดหรือแท่งเทียนที่เราออกออเดอร์สามร้อยจุดก็ได้แท่งเทียนที่เราออกออเดอร์ก็ได้แต่นะคะเราจะ เอส แอล นะคะอ่ะเราจะแบ่งเป็นสองไม้เนาะอย่างลุงอะลุงยอมรับความเสี่ยงได้หนึ่งร้อยเหรียญลุงก็จะหารสองก็คือแบ่งสองไม้นะคะไม้ที่หนึ่งนะคะเราจะเทรดก่อนข่าวหรือชนข่าวไม้ที่สองเราจะเทรดหลังข่าวนะคะอ่ะนะคะลุงจะเริ่มตั้งแต่เมษาเป็นต้นไปนะคะเมษาเป็นต้นไปนะเราจะเริ่มเมษาไปจนถึงกรกฎานะคะมาดูนะนะคะอ่ะตรงนี้เนาะเรานะคะเราจะแบ่งเป็นสองไม้ดังนั้นถ้าเราแบ่งสองไม้นะคะลุงจะใช้อัตราส่วนครึ่งครึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ เราจะยอมเสียห้าสิบเหรียญชนข่าวดังนั้นนะคะเรามาดูจุด เอส แอล สิสามร้อยจุดอ่ะนะคะสามเหรียญคือสามร้อยเอาเงินทุนที่เราเสียได้ตั้งห้าสิบเหรียญหารสามร้อยจุดดังนั้น lot size ที่เราจะออกก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งหก ถูกไหมคะถ้าเราเสียเราจะเสียห้าสิบแต่เมื่อใดก็ตามที่มันเป็นข่าวทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยนะคะตรงที่เส้นแบ่งเห็นไหมมันเกิดการลากนะคะ slippage มีแน่นอนนะคะสมมุติว่ามันลากมา หนึ่งพัน นะคะจากเราเราจะ เอส แอล สามร้อยจุดโดนลากมา หนึ่งพัน จุดนะคะสมมุตินะว่าเลวร้ายที่สุดนะคะเราก็คูณ หนึ่งพัน จุดจากที่เรา plan ไว้ว่าเราจะเสียห้าสิบเหรียญต่อไม้กลายเป็นเราเสียหนึ่งร้อยหกสิบหกเหรียญเสียใจไหมเสียใจนะคะบางคนถึงขั้นกระเพาะแตกเพราะว่าไม่ได้ออกหลอด ศูนย์จุดหนึ่งหก บางคนออก ศูนย์จุดห้า บางคนออกหนึ่งหลอดนะคะดังนั้นเนี่ยเจ็บปวดนะคะเทรดก่อนข่าวเทรดชนข่าวเนี่ยมีความเสี่ยงสูงแต่ถ้าใครรับได้ก็เทรดได้นะคะอ่ะนะคะต่อมานะคะต่อมาต่อมาเกิดอะไรขึ้นคะต่อมานะคะหลังจากข่าวจบนะคะก็จะเป็นการเทรดหลังข่าวการเทรดหลังข่าวเราก็ต้องดู trade setup ของเรานะคะถ้าจะ buy ก็ต้องสามเขียวตรงนี้ buy ได้ไหมคะตรงนี้เข้าได้ไหมหนึ่งแท่งเทียนเขียวเส้นเขียวข้างล่างเขียวหรือสองตรงนี้ได้ไหมคะแท่งเทียนเขียวเห็นไหมแท่งเทียนเขียวเส้นสีเขียวด้านล่างสีเขียวเข้าได้ไหมได้นะคะตรงนี้เข้าได้ไหมแท่งเทียนเขียวเส้นสีเขียวด้านล่างเขียวเข้าได้ไหมคะได้นะคะเข้าตรงไหนก็ได้นะคะถ้าเข้าตรงนี้นะคะ เอส แอล ก็ประมาณอ่าแท่งเทียนก่อนหน้านะคะเราจะใช้แท่งเทียนก่อนหน้านะคะถ้ามันใกล้กับจุดที่เราออกออเดอร์นะคะถ้ามันใกล้กับเวลาที่ข่าวนะคะถ้ามันใกล้กันนะนะหรือนะคะเราจะใช้แท่งเทียนก่อนหน้านะคะเราจะเพราะว่ามันมีความเสี่ยงนะคะเราจะใช้แท่งเทียนก่อนหน้านะ ปกติ sniper เราจะออกแท่งไหน เอส แอล แท่งนั้นใช่ไหมคะ อันนี้เราจะใช้แท่งเทียนก่อนหน้าเป็นหลักนะคะ อ่ะ ที่แท่งนี้นะคะ ทีนี้ ที พี ของเราตามปกติเรา ที พี เท่าไหร่คะ สองเท่าของความเสี่ยง นะคะ หรือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะ ก็คือเวลาข่าวมันมานะคะ เวลามันมีข่าวอ่ะ มันจะวิ่งประมาณ หนึ่งพัน ถึงเท่าไหร่คะ สองพัน สามพัน นะคะ แล้วแต่ข่าวแรงไม่แรงนะคะ ทีนี้เราจะ อย่างต่ำนะคะ อย่างต่ำ อาร์ อาร์ ต้องสองเท่าเนาะ ปกติลุงเทรดลุงก็ใช้ อาร์ อาร์ สองเท่านะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เวลานะคะ เวลาเนี่ยนะคะ แท่งนี้มันมีเวลา ห้า นาที ดังนั้นเมื่อจบแท่งคุณไม่ต้องรีบให้คำนวณก่อนนะคะ ให้คำนวณก่อน เอส แอล เท่าไหร่คะ หกร้อย กว่าจุด นะคะ เราเสียได้เท่าไหร่ เราเสียได้ ห้าสิบ เหรียญเหมือนเดิม เรามีสองไม้นะ ไม้ที่หนึ่งเราโดนไปละ ห้าสิบ เหรียญ ไม้ที่สองไม้สุดท้ายละ ถ้าเสียก็คือจบ ไม้ที่สองในห้าสิบเหรียญ เอาห้าสิบเหรียญตั้ง หารเท่าไหร่คะ หารระยะ เอส แอล ก็คือหกเหรียญ ก็คือหกร้อยกว่าจุด อ่ะ หกร้อยห้าสิบ ห้าสิบตั้ง หารหกร้อยห้าสิบ จุด เราจะออก lot size ได้คือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะคะ แล้วเรา ที พี สองเท่านะคะ เรา ที พี สิบห้า เหรียญก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะ คูณ หนึ่งพันห้าร้อย จุด เวลาเราได้เราจะได้ หนึ่งร้อยสิบห้า เหรียญ หนึ่งร้อยสิบห้า เหรียญ ที พี เราเสียเท่าไหร่ เราเสีย ห้าสิบ ดังนั้นนะคะ ลบไป ห้าสิบ วันนี้เนี่ยนะคะ เราจะกำไรอยู่ หกสิบห้า เหรียญ ถ้าใครที่เทรดหลังข่าวก็จะได้ไปเลย หนึ่งร้อยสิบห้า ไม่ต้องหักให้ใคร แต่ถ้าใครเทรดก่อนข่าว เราต้องหักให้ตลาดไป ห้าสิบ เหรียญ เราจะเหลืออยู่ หกสิบห้า เหรียญ นะคะ อันนี้คือข่าว Non Farm นะคะ ในวันที่ห้านะคะ ในเมษายนนะคะ ประมาณทุ่มครึ่ง นะคะ เวลาเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะคะ คุณสังเกตดูตัว calendar ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ มันชื่อว่า Forex Factory นะคะ เว็บไซต์นะคะ อ่ะนะคะ เข้าที่ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเรามาดูต่อนะคะ สรุปก็คือถูกหนึ่งนะคะ ถูกหนึ่งผิดหนึ่งแต่ได้กำไรนะ ถ้าใครถูกหนึ่งผิดหนึ่งแล้วเสมอหรือขาดทุน การบริหารเงินคุณมีปัญหานะคะ ดังนั้นลุงย้ำเสมอนะว่าเวลามีข่าวให้ทำอะไรคะ ให้ถอนเงินออกให้หมด เหลือเท่าที่เสียได้ ก็คือเราเสียได้ห้าสิบเหรียญไม้แรกเราเอาใส่ไปก่อนห้าสิบ ไม้ที่สองเดี๋ยวค่อยตามไปนะคะ มันโอนเข้าแป๊บเดียว นะคะ ถ้าใครที่โบรกเกอร์ของใครที่โอนเข้าช้า คุณมีสองโบรกไปเลย เติมเข้าห้าสิบ ห้าสิบ ทั้งสองโบรกนะคะ แต่ถ้าใครที่อ่ะห้าสิบเหรียญเนี่ยลุงไม่ได้ fix นะ สมมุติว่าคุณเสียได้สิบเหรียญ คุณก็เอาสิบเหรียญตั้งอะค่ะ เอส แอล สามร้อยจุดก็หารสามร้อย คุณก็ออก lot size ได้ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะคะ ไม่ต้องรีบนะ หนึ่งแท่งเทียนเท่ากับห้านาที ดังนั้น ห้า นาทีแค่คำนวณ จำนวนหลอตในการออกออเดอร์เนี่ย แค่ ห้า วินาทีก็เสร็จละนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันใช้เวลาไม่นาน ไม่ต้องไปวิตกกังวลนะคะ ว่าเราจะออก lot size เท่าไหร่อ่ะ มันคำนวณแป๊บเดียว ให้เอาความเสี่ยงที่รับได้ตั้ง หารระยะ เอส แอล ระยะ เอส แอล ดูตรงไหนก็คือตรงนี้ค่ะ หกเหรียญก็คือหกร้อยจุด นะคะ ก็ตามนั้นเนาะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ มาดูต่อนะ อ่า นี่เมษาเนาะ เราไปพฤษภานะคะ ไปพฤษภาดิสิ มันจะช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าเราโหลดข้อมูลแบบ ห้านาทีแล้วโหลดข้อมูลย้อนหลังหลายเดือนอะนะคะ มันก็จะช้านิดนึงนะคะ อันนี้วันที่สิบห้าละนะคะ กำลังสิบห้าอยู่นะคะ ก็ไปต่อเนี่ยนะคะ สวยมากนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ อวดนะ แต่ก็ มันก็สวยจริงๆนะคะ อืม นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ มันก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะ เมษาละนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่า มาดูต่อสิ อ่า นะคะ สังเกตดูนะ Non Farm เนี่ย ก่อนข่าวจะผิดตลอดนะคะ มาดูต่อนะคะ Non Farm มันผันผวนนะคะ Non Farm นะคะ เห็นไหมอ่ะ ทีนี้ Non Farm ทุ่มครึ่ง เห็นไหมที่ลุงเอาเมาส์ชี้นะคะ Non Farm ทุ่มครึ่งนะนะคะ มาดูต่อนะคะ อ่ะ นะคะ ฝั่ง sell trade setup ฝั่ง sell คืออะไรคะ สามแดง หนึ่งเส้นแดง แท่งเทียนสีแดง ข้างล่างสีแดง ออกออเดอร์ได้นะคะ พอเราออกออเดอร์เนี่ย เราก็ต้องแบ่งเงินเหมือนเดิมนะ เงินเรามีเท่าไหร่ เอาออกจากพอร์ตให้หมด เหลือไว้เท่าที่ความเสี่ยงเรารับได้ อันนี้ลุงรับได้ หนึ่งร้อย เราจะแบ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ ไม้แรกเราจะ ห้าสิบ นะคะ ไม้แรกเราจะ ห้าสิบ ทีนี้ เอส แอล เท่าไหร่คะนะคะ แท่งก่อนหน้าเห็นไหม แท่งก่อนหน้าตรงนี้เนี่ยนะคะ ตรงนี้เท่าไหร่ประมาณ สี่ร้อย นะคะ แท่งปัจจุบันหรือแท่งก่อนหน้าก็ได้นะคะ ตรงนี้ประมาณ สี่ร้อย นะ คุณก็หาร สี่ร้อย อ๋อ โทษนะคะ เรารับความเสี่ยงได้ ห้าสิบ ห้าสิบ เหรียญ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ หาร สี่ร้อย จุด สี่ร้อย จุดก็คือตรงนี้ สี่ เหรียญนะคะ หาร สี่ร้อย นะคะ เราก็จะออก lot size ได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ อันนี้ปัดออกก็ได้นะคะ ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ทีนี้นะคะ ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ ถ้าเราเสียเราจะเสีย ห้าสิบ แต่ถ้าเราได้นะ เราหมายมั่นปั้นมือว่าเราจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าเราเสียเราจะเสีย ห้าสิบ แต่ถ้าเราได้เราจะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญ นี่คือเหตุผลที่เรามีความจำเป็นจะต้องชนข่าว ถ้าเราเสียเราจะเสีย ห้าสิบ แต่ถ้าเราได้เราคาดหวังว่าเราจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย จุด ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าเหรียญ อ่ะ มาดูต่อนะคะ มาดูต่อนะนะคะอ่ะมาดูต่อเราผิดนะ อันนี้เราผิดเราเสียเท่าไหร่ห้าสิบนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้เรา sell ได้ไหมคะ เรา sell ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าอะไรคะ หนึ่งทำไมคะ เส้นสีเขียว จะ sell มันต้องสามแดงนะคะ นี่เขียว sell ไม่ได้ ดังนั้นรอต่อ อ่ะ จังหวะ buy buy คือสามเขียว หนึ่งแท่งเทียนเขียว เส้นสีเขียว แล้วก็ทำไมคะ ทำไมคะ ข้างล่างเขียวนะคะ อ่ะ มาดูต่อ ทีนี้เราบอกว่าเราจะ เอส แอล แท่งก่อนหน้า แท่งก่อนหน้าอยู่ตรงนี้นะคะ คือแท่งก่อนหน้ามัน มันเขาเรียกว่าอะไร มันเล็กกว่าแท่งปัจจุบันก็เอาแท่งปัจจุบันนะคะ ประมาณหกร้อยกว่าจุด ทุกคนหูหกร้อยกว่าจุดเลย ไม่ใช่ปัญหานะคะ คุณก็เอาห้าสิบตั้ง ใครมีสิบก็สิบ ใครมีห้าสิบก็ห้าสิบ ใครมีเท่าไหร่ก็เอาความเสี่ยงที่รับได้ตั้ง หารหกร้อยจุด เราจะออก lot size ได้ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะคะ ถ้าเราผิดเราจะเสีย ห้าสิบ แต่ถ้าเราถูกนะคะ เราหมายมั่นปั้นมือว่าเราจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย จุด ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะคะ เพราะว่า เอส แอล เราลึกเนาะ มันก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญ อ่ะ ไปนะคะ ลองดูซิว่าเราจะได้ไหมนะคะ ก็ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย จุด อ่ะ นะคะ ทีนี้นะคะ ในความเป็นจริงมันไม่ได้สวยงามแบบ แบบที่เราคาดหวังเอาไว้ถูกไหมคะ อ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะ เนี่ย สิบห้า เหรียญ ทีนี้มันไม่ได้ นะคะ มันไม่ได้วันนี้นะคะ วันเนี้ยปิดวันแล้วมันไม่ได้ คำถามก็คือนะคะ คุณรับความเสี่ยงได้ไหม ถ้าคุณรับความเสี่ยงได้ปล่อยยาวเลย ถูกไหมคะ แต่ถ้าคุณรับความเสี่ยงไม่ได้เนี่ยนะคะ จะหลับแล้วเนี่ย แท่งนี้ปิดได้เลย ถูกไหมคะ แท่งนี้ปิดได้เลย เราก็จะได้มาประมาณ สิบสอง เหรียญหรือ หนึ่งพันสองร้อย จุด นะคะ ก็เอา ศูนย์จุดศูนย์แปด ตั้งคูณ หนึ่งพันสองร้อย เราก็จะได้มาประมาณ เก้าสิบหก เหรียญ นะคะ เก้าสิบหก เหรียญ เก้าสิบหก เหรียญ เราหักขาดทุนเมื่อกี้ ห้าสิบ ก็ยังกำไรอยู่ สี่สิบหก เหรียญ เข้าใจตรงกันเนาะนะคะ ถูกหนึ่งผิดหนึ่งก็ยังกำไร ถ้าใครถูกหนึ่งผิดหนึ่งเสมอ แสดงว่าการบริหารเงินมีปัญหานะคะ ถ้าใครที่ ถูกหนึ่งผิดหนึ่งนะ คุณขาดทุนเนี่ย บริหารเงินมีปัญหา เสมอก็ยังมีปัญหานะคะ มันต้องกำไรนะคะ เพราะ อาร์ อาร์ เราหนึ่งต่อสอง อ่ะ มาดูต่อนะคะ ถ้าใครที่ไม่เข้าก่อนข่าวเข้าหลังข่าวก็รับไปเลยนะคะ เรารับความเสี่ยงได้เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนี่ยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย จุด อ่ะ ประมาณนี้นะ สิบห้า เหรียญก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย จุด นะคะ ปัง สวยไหมสวยนะคะ ถ้า หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญล่ะ จะได้เท่าไหร่ ก็ ศูนย์จุดศูนย์แปด ตั้ง คูณ หนึ่งพันห้าร้อย ก็จะได้อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ คำถามคือทุกคนอาจจะงง บางคนที่เข้ามาแบบดู ดูไม่จบอะ ดูประติดประต่อ ศูนย์จุดศูนย์แปด มาจากไหน ห้าสิบ ตั้ง หารระยะ เอส แอล หกร้อย จุด ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหม หกร้อย จุดนะคะ หกร้อย จุดหารไปเลย หกร้อย จุด เราก็จะได้ออก lot size ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปด เนาะนะคะ ฟังซ้ำๆนะคะ จะได้จำได้ มา มาดูต่อนะคะ อ่ะ อันนี้เดือน อ่า เมษา เอ้ย พฤษภา เมื่อกี้เมษานะ นะคะ ต่อมานะคะ พฤษภาแล้วก็ไปอะไรคะ มิถุนายนนะคะ มันจะใช้เวลาลากกราฟนิดนึงนะคะ สักครู่นะ สักครู่นะคะ อันนี้ อันนี้ non farm นะ ยังไม่ได้เป็น ซี พี ไอ นะคะ ยังไม่ถึง ซี พี ไอ นะ เอาข่าว non farm ให้จบก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปต่อ ซี พี ไอ นะคะ อ่ะ มาลากมา ห้า วันนะ อ่า นะคะ อ้าว มิถุนาหายไปไหน เลย เอ้า ไม่มีใครเตือน อ่ะ มิถุนา วันที่นะคะ วันที่ เจ็ด มิถุนายนนะคะ วันศุกร์แรกของเดือนก็จะมีข่าว non farm ถูกไหมคะ คุณดูปฏิทินก็ได้นะคะเนี่ย อ่ะ นะคะ ดูปฏิทิน อ๋อ สักครู่นะคะ ดูปฏิทินซิ non farm วันที่ห้าไปแล้วเนาะ อ่ะ นะคะ เมื่อกี้เราไปแล้วเนาะ พฤษภาเรามามิถุนายนนะคะ อ่ะ นะคะ ดูซิเนี่ย เนี่ย สัปดาห์แรกของเดือน เห็นไหม วันที่วันศุกร์แรกของ ของเดือนนะนะคะ ก็มี non farm เนาะ อ่ะ พอเรามี non farm ใช่ไหม ใน time frame ห้า นาทีนะคะ อันนี้เป็น time frame สาม นาทีนะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะคะ ใน time frame ห้า นาทีมันไม่มีจังหวะเข้า เห็นไหมคะ อันนี้เข้าไม่ได้ เพราะว่าเวลาเข้ามันต้องสามแดงนะคะ ใน time frame ห้า นาทีมันเข้าไม่ได้ ถ้าใครมีความพร้อมอ่ะ คุณมีหลายๆจอเลยนะคะ เราจะได้เปิด time frame สาม นาที ห้า นาที สิบห้า นาที เปิดไว้หลายๆจอนะคะ ก็ใครพร้อมก็พร้อม ใครไม่พร้อมก็วันนี้ไม่ได้เทรดนะคะ อ่ะ ไปต่อเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลุงขอไป อ่า มิถุนาเสร็จไปกรกฎาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปดู time frame เล็กๆนะคะ ที่น้อยกว่า ห้า นาทีนะคะ สำหรับเส้นสีส้มนะ เดี๋ยวเรากลับมาดูเส้นสีส้ม ก็คือทุ่มครึ่งนะคะ ของวันที่ เจ็ด มิถุนาเนาะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวลุงขอไป อ่า สักครู่นะไปอ่ะ มาดูปัจจุบันนะคะ อันนี้เป็นกราฟปัจจุบันแล้วนะ ไม่ได้เลือกกราฟนะคะ เป็นปัจจุบันละ ปัจจุบัน อ่า นะคะ ก่อนข่าวเนี่ยที่เราจะชนข่าวเนี่ยนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะ สามเขียวก็คือมีเส้นสีเขียว แท่งเทียนอยู่บนสีเขียวสัมผัสแล้วนะ สัมผัสละขึ้นไปสีเขียวเห็นไหมตรงนี้ออกออเดอร์ buy ได้ พอคุณออกออเดอร์ buy ปุ๊บเนี่ยข่าวเนี่ยมันใจร้ายนะคะ เห็นไหม มันโหดนะ Non-Farm เนี่ยโหด โหดทุกครั้ง ถ้าคุณจำได้เห็นไหมทุกครั้งที่มันมี Non-Farm มันจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นจะเป็นแท่งแบบเนี้ย ไม่เชื่อนะ ย้อนกลับไปดูเถอะนะคะ ทุกครั้งที่มี Non-Farm จะเป็นแท่งแบบ เป็นแท่งแบบล้าง sell ล้าง buy อะ เจ็บปวดนะ Non-Farm เนี่ยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ทำการบ้านมาดีอ่ะก็จะเห็นเหมือนที่ฉันเห็นนี่แหละนะคะ ถ้าใครที่ทำการบ้านมาดีนะ อืมนะคะ ก็คุณก็จะเห็นแบบนี้นั่นแหละนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ ทุ่มครึ่งตอนนี้นะคะ เราถ้าเราเทรดเราก็จะผิด เวลาเราผิดเราผิดห้าสิบ ลบไปเลยค่ะห้าสิบเหรียญ นะคะ อย่างที่ลุงบอกนะ เอาเงินใส่ไว้ในพอร์ตแค่ห้าสิบ ที่เหลือออกให้หมด ไม่งั้นมันลากนะคะ มันลากเราจะเสียเยอะ มาดูต่อ มาดูต่อนะคะ อ่ะ นะคะ ตรงนี้ ยังไงคะ นะคะ หลังจากข่าวจบ อ่า จะเป็นการเทรดหลังข่าว ทำไมคะเนี่ย ยืนอยู่บนเส้นสีเขียวนะคะ สามเขียวเวลา buy หนึ่งแท่งเทียนเขียว สองเส้นเขียว สามข้างล่างเขียว ถูกไหม ออกออเดอร์ buy นะคะ ออกออเดอร์ buy นะคะ ออกออเดอร์ buy นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้ไหมนะคะ เอส แอล ตรงนี้นะคะ ประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย เจ็ดร้อย จุด อ่ะ นะคะ เจ็ดร้อย จุดนะคะ เราตีซะว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ เนาะ เราจะเอา หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ อ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ได้ไหมนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ได้ไหม ได้นะคะ ชนแท่งนี้ละนะคะ จบนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ นะคะ เนี่ย มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เราได้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ดังนั้นนะคะ ดังนั้นนะ เรา ห้าสิบ เหรียญตั้งนะคะ หารเท่าไหร่นะคะ เจ็ดร้อย จุดเนาะ เอส แอล เจ็ดร้อย นะคะ เราจะออก lot size ได้ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เวลากดออเดอร์ให้กดแค่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ถ้าคุณกด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ใช่ไหม คูณ หนึ่งพันห้าร้อย เราจะได้กำไรประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด เหรียญ นะคะ โดยประมาณนะ อ่ะ อันนี้มันมีจุดทศนิยมเนาะ สมมติว่าลุงเอา ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด คูณ หนึ่งพันห้าร้อย จุด อ่ะ เราจะได้กำไรอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า เหรียญ เห็นไหมคะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้า เหรียญ ดังนั้นเราขาดทุนเมื่อกี้ ห้าสิบ หักไป ห้าสิบ เราเหลือเท่าไหร่ เรายังเหลือ ห้าสิบห้า แต่ถ้าใครที่ไม่เทรดก่อนข่าว ฉันจะไม่ชนข่าว คุณก็ได้ไปเลย เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยห้า เหรียญสำหรับ เอฟ โอ เอ็ม ซี เอ้ย สำหรับ Non Farm นะคะ เมื่อกี้ลุงพูดผิดนะ เป็น Non Farm นะคะ คนละข่าว อ่ะ นะคะ วันนี้มาแค่สองข่าวนะคะ เดี๋ยววันถัดไปจะมา F เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะนะคะ อ่ะเรามาดู time frame สาม นาทีนะคะ เรามาดู time frame สาม นาที กดตรงนี้นะ สาม นาทีนะคะ สาม นาทีนะคะ สักครู่นะคะ มิถุนาเนาะสามนาที เมื่อกี้ที่เป็นเส้นสีส้มที่เราไม่ได้ออเดอร์นะคะ time frame ห้า นาทีเราไม่ได้ออเดอร์ถูกไหมคะ time frame ห้า นาทีเราไม่ได้ออเดอร์นะคะ แต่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  time frame เท่าไหร่คะ สาม นาที เราได้ออเดอร์ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ก็คือ หนึ่ง เนี่ยนะคะ เราจะ sell ก็ สาม แดง หนึ่ง เส้นสีแดง แท่งเทียนสีแดง ข้างล่างสีแดง สาม แดงก็ออกออเดอร์ได้ ตรงนี้ ที พี เท่าไหร่คะ หนึ่งพันห้าร้อย จุดอ่า เอส แอล สามร้อย นะคะ ประมาณเนาะ ประมาณ สามร้อย ที พี เท่าไหร่คะ หนึ่งพันห้าร้อย จุด อ่ะ ได้ไหมคะ ได้นะคะ ก็เอา ห้าสิบ ตั้ง หารเท่าไหร่คะ หาร สามร้อย คูณเท่าไหร่คะ คูณเท่าไหร่ หนึ่ง สิบห้า เหรียญก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย จุด หนึ่งพันห้าร้อย จุด สองร้อยห้าสิบ เนี่ย มัน มันคุ้มที่จะเสี่ยงไง เห็นไหม คนส่วนใหญ่ถึงเทรดในจังหวะที่มีข่าว เพราะมันคุ้มที่จะเสี่ยง เวลาเสียเสียแค่เท่าไหร่ ห้าสิบ แต่เวลาได้ได้ สองร้อยห้าสิบ กรณีชนข่าว แต่ถ้ามันเป็นหลังข่าวอะเห็นไหม อย่างแท่งนี้เห็นไหมคะ แท่งนี้เข้าได้ไหมนะคะ มาเข้าแท่งนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวลุง replay คลิกตรงนี้ replay นะคะ เราจะเห็นชัดไหม ชัดนะคะ เนี่ยนะคะ ราคามันวิ่งขึ้นไปตึ้งอย่างนี้เรา sell ไม่ได้ อันนี้ยัง sell ไม่ได้ ข้างล่างสี สีเขียวเราต้องมีสามแดง หนึ่งสัมผัสเส้นแล้วกดลงมานะคะ กดลงมาแท่งนี้ได้นะคะ แท่งนี้ได้ โคลนขึ้นมานะคะ ก็ หนึ่งเส้นแดง สองแท่งแดง อยู่ใต้เส้นสีแดง แล้วก็มีอะไร มีข้างล่างแดง ก็ออกออเดอร์ sell ที่ตรงเนี้ยนะคะ เอส แอล ก็แท่งที่เราเปิดอะนะคะ ประมาณ สามร้อย จุดก็ได้นะคะ อ่ะ สามร้อย จุด ที พี หนึ่งพันห้าร้อย เหมือนเดิมนะคะ ปะนะคะ ลองดูซิว่าจะได้ไหม เดี๋ยวลุงปรับ replay ให้มาเร็วหน่อย ไปนะคะ เนี่ยก็ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าวันนี้เราเรามีสองจอ เรามี time frame สาม นาที สาม นาทีกับ ห้า นาที ถ้าจังหวะมาใน time frame ไหนก็เข้า time frame นั้น ถ้ามันมา สาม นาทีก่อนให้เข้า สาม นาที ถ้ามันมา ห้า นาทีก็เข้า ห้า นาทีนะคะ อันนี้ก็จะได้ สองร้อยห้าสิบ นะคะ เพราะว่าผิด เพราะว่าเราตั้ง เอส แอล ที่ สามร้อย จุดเนาะ เงินที่ยอมเสียได้ ห้าสิบ หาร เอส แอล สามร้อย คูณเท่าไหร่คะ คูณ หนึ่งพันห้าร้อย จุด สิบห้า เหรียญ ก็คือเราจะได้อยู่ สองร้อยห้าสิบ เหรียญ วันนี้จะได้อยู่ ห้าร้อย เทรดสองไม้ก็จะได้อยู่ห้าร้อย เห็นไหม มันคุ้มที่จะชนไหมล่ะ นะคะ เพราะ volume มันมันโอเคเนาะ อ่ะนะคะ แต่แต่ที่ทุกคนขาดทุนกันส่วนใหญ่ก็คือ เพราะว่าเอาเงินทั้งหมดไปกองไว้ในพอร์ตเดียว เอาเงินไปกองไว้ พออ่าอะไรนะ มันเจอ slippage หรือ spread ปุ๊บเนี่ย คุณล้างพอร์ต พอคุณล้างพอร์ตเนี่ย สภาพจิตใจคุณแย่ละ คุณจะเติมเงินเข้าไปใหม่มันก็รู้สึกแย่มากอะกำไรที่ได้มาหายไปหมดอะนะคะ ดังนั้นอย่างที่ลุงบอกโอนเงินออกให้หมด เอาเท่าที่เสียได้แบ่งเป็นสองไม้ เอาไม้แรกเข้าไปก่อน ไม้ที่สองเอาไว้อีกพอร์ตหนึ่งหรือรอเติมนะคะแต่ถ้ามันได้แบบนี้ต้องถอนออกนะ ต้องถอนออก เดี๋ยวไม่งั้นถ้าไม้นี้ผิดมันจะเอาอันนี้ไปทั้งหมด ถอนออกแล้วเหลือไว้ห้าสิบนะคะอ่ะจบสำหรับ non farm นะคะ ไม่มีออเดอร์ละนะคะ ดังนั้นจากที่ลุงทำให้ดูสี่ครั้งเนี่ยนะคะนะคะสี่ครั้งเนี่ยก็คือหนึ่งไตรมาสแล้วนะหนึ่งไตรมาสมีสามเดือนอันลุงทำให้สี่ก็คือไตรมาสกับอีกหนึ่งเดือนนะคะ ก็ถือว่ามีสาระสำคัญนะ ถ้าใครจะ backtest มากกว่านี้ก็ทำได้นะคะ ไปทำกันเอง อันนี้ทำให้ดูเป็น guideline ละนะคะ จริงๆแล้วอันนี้เป็น forward test ด้วยซ้ำไปนะคะ back test คือเราทำกันมาตั้งนานแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น forward test มากกว่านะคะอ่ะนะคะ ทีนี้ทีนี้นะคะ ทีนี้ก็คือจบสำหรับ non farm ต่อไปจะเป็น ซี พี ไอ นะคะ ซี พี ไอ นะ